ครับมาดูวิธีการทำพานท้ายนะครับผมอันนี้สำหรับมือใหม่นะครับเนาะ สำหรับท่านที่มือเก่าอยู่แล้วก็ดูได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางครับผมนะครับเพราะวิธีการทำแต่ละท่านไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเน้น สำหรับมือใหม่หน่อยนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องมือ แบบทันสมัยนะครับผมเป็นเครื่องมือบ้านๆเลยนะครับผมผมก็ใช้แบบนี้นะครับผมนะครับก็จะมีเครื่องเจียร์นะครับแล้วก็มีใบปัดแบบนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมเครื่องมือไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มาดูก่อนที่เราจะเจียรูปทรงนะครับผมว่าเราจะทำแบบไหน จะเจียแบบไหนถึงจะออกมาสวยนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเนาะอันดับแรกเลย ตัดรูปทรงออกมาปุ๊บนะครับผม ก็เจาะร่องเสร็จนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเจาะเซาะร่องนะครับผมเนาะ ถ้าท่านได้ทำไม่เป็นนะครับผมก็ให้ช่างแถวบ้านเซาะร่องให้ได้นะครับผม สำหรับท่านที่อยากทำเองครับเนาะ ตัดออกมาเป็นทรงปุ๊บก็ มาวาดรูปทรงนะครับผม วาดรูปทรงที่เราจะเจียนะครับผมเนาะ นี่ให้เราสังเกต ปืนรุ่นอื่นๆปืนทั่วไปเลยหรือว่าปืนลูกซองอะไรก็แล้วแต่นะครับผมให้เราสังเกตนะครับตัวพันท้ายมันก็จะเป็นมนๆโค้งๆเป็นรูปวงรีแบบนี้นะครับผมแล้วก็วาดตามเลย นะครับแล้วก็วาดให้เป็นรูปวงรีแบบนี้เลยนะครับผม เราเห็นแบบไหนมาเราก็วาดตามแบบนั้นเลยนะครับ อ่าได้แล้วนะครับส่วนท้ายนะครับผมอ๋อที่สำคัญนะครับผมเราต้องตีเส้นผ่าศูนย์กลางให้ตรงก่อนนะครับ นี่ตีตีเส้นให้ตรงก่อนก่อนจะมาวาดรูปทรงส่วนเว้าส่วนโค้งทีหลังครับเนาะ อ่าด้านท้ายเราได้แล้วนะครับ มาตรงกิ๊บมือนะครับตรงกิ๊บมือนี่สำคัญนะครับผมเราก็ต้องดูมือเราเลยนะครับว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหน ปึ๊บเวลาที่เราจับเล็งนะครับผมมือเราจะเข้าไปประมาณไหนนะครับ นี่ มันโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำส่วนโค้งเข้าไป ระยะ ที่เรา จับกิ๊บมือมันอยู่ขนาดขนาดไหนประมาณไหนเราก็วาดไปเลยนี่ก็ทำเส้นโค้งๆแบบนี้ อุ้มมือเราจะเป็นลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นส่วนเว้าเข้าไปแบบนี้นะครับผมมาดู มาดูด้านหน้านะครับผมนี่ ก็จะเป็น นูนๆขึ้นแบบนี้นะครับผมส่วนที่เว้าแบบนี้ก็คือ ร่องนิ้วชี้นะครับผมนี่ ร่องนิ้วชี้ก็คือที่เราให้มันเหมาะเจาะกับที่เราจะกดขาไกนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ากับอุ้มมือเราพอดีก็คือออกแบบจากของจริงเลยนะครับผมเวลาที่เรา จับเล็ง เวลาที่เราหยิบจับนะครับผมมันก็จะใช้งานได้ กระชับมือนะครับผมเข้ากับสรีระของเราเลยนะครับ ส่วนกิบมือนะครับผมให้เราสังเกตนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะครับก็สังเกตในตัวปืนรุ่นอื่นๆนะครับผมมันก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ครับ นี่เวลามือเราจับมันก็จะได้ถนัดนะครับเนาะถ้ามันเป็นเหลี่ยมมันก็ไม่ถนัดนะครับก็จะให้วาดให้เป็น เส้นโค้งเป็นรูปวงรีแบบนี้นะครับ นะครับถ้าคิดไม่ออกก็ไปดูปืนของจริงเลยนะครับผมเราจะรู้เองนะครับ ทีนี้วิธีการเจียแต่งนะครับผม ก็มีเครื่องเจียตัวเดียวก็สามารถทำได้นะครับผมสำหรับทรงกำคอนะครับเนาะ อันนี้ทรงมือสอดไว้ที่หลังนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเนาะก็ หาได้ ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะครับผมเครื่องเจียเนาะ วิธีการเจียนะครับ ก็เจียส่วนโค้งก่อน เรากำหนดเส้นสายเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนที่อยู่ในกรอบเราก็เหลือไว้นะครับ ส่วนที่อยู่นอกกรอบเราก็เจียออกได้เลยนะครับ ก็คือคิดแบบง่ายๆเลยนะครับผม เอาเอา ไงแล้วเมื่อกี้ขากล้องมันจะล้มนะครับเนาะ อ่ะส่วนที่อยู่นอกกรอบเราก็เจียออกเลยนะครับผมนี่ก็ใช้ใบ ใบตัดตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ เจียออกได้เลย ก็เหลือไว้เฉพาะที่ เราเขียนเส้นไว้นะครับผมเนาะ แล้วก็เจียไว้ปุ๊บมันก็จะรับกันใช่ไหมครับผม ก็จะรับกับตัวท้ายพอดี ท้ายก็จะได้ความโค้งมาแล้วนะครับผม ส่วนด้านสัน ด้านหลังนี้นะครับผมก็เจียส่วนเกินออก เห็นไหมครับ ก็จะรับกับตัวนี้พอดีเลย ก็จะเป็น อ่ะจะเป็นยังไงวะ นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เวลาเราเจียออกเสร็จเนาะ นี่ให้เห็นภาพเลย อันดับแรกเราต้องเจียส่วนโค้งก่อนนะครับผม ใช้ใบเจียแบบนี้นะครับ ก็หาได้ทั่วไปเลย ใบเจียกระดาษทรายแบบหยาบๆหน่อยครับผม ติดตั้งเข้าไปกับเครื่องเจียนี้ครับ ก็เจียส่วนโค้งก่อน เปิด เปิดเข้าไปนะครับ ตามเส้น เส้นที่เราเขียนก็เหลือไว้นะครับผม เปิด นี่ ตัวนี้ก็เจาะเข้าไปเลย นี่ ก็ให้เหลือแค่เฉพาะวงกลมตัวนี้นะครับผม นี่ ส่วนเกินเราก็เจียออกนะครับผม พอเจียออกเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนที่เราเขียนไว้เลยนะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนะครับผมจะสำคัญมากนะครับผม ถ้าเรากำหนดเส้นสาย ไม่เป๊ะ มันก็จะทำออกมาไม่เป๊ะเหมือนกันนะครับผม นะครับ ก็ ต้องดูดีๆนะครับ ก่อนจะเขียนเส้นสายให้มันเป๊ะๆนะครับ ให้มันเข้ากับมือเรานะครับ ส่วนตรงกระโจมเราอยากให้เป็นส่วนเว้าส่วนโค้งเราก็กำหนดตามความต้องการของเราเลยนะครับผม นี่ ผมก็จะเจีย เป็นส่วนเว้าเข้าไป นี่ครับ ตรงด้านท้องก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับผม ตรงนี้ก็ เจียออกนะครับผม ส่วนด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็จะให้เป็น รูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ตรงขอบส่วนเกินแล้วก็เจียออกนะครับผมก็จะได้ กระโจมที่เป็นรูปสามเหลี่ยมให้เข้ากับร่องมือพอดีนะครับผม ต้องการแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับปลายปากกาของท่านนะครับผม ก็กำหนดได้เลยนะครับ ถ้าถ้าเราไม่เขียนก่อน ตัดรูปทรงออกมาแล้วก็เจียมั่วๆไปเลยมันก็ไม่สวยแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับผม นะครับจุดสำคัญก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ อยู่กับทฤษฎีก่อนนะครับเนาะ สำคัญนะครับผมสำคัญของการกระทำนะครับทฤษฎีนี่นะครับผม แต่ทฤษฎีไม่เป๊ะก็ งานก็เละเหมือนกันนะครับผม ก็ฝากไว้ในซองฟิตนะครับเนาะ ครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ท่านใดที่สนใจอยากจะทำพานท้ายก็ติดตามผมไว้นะครับ จดงานสั่งทำนะครับผมผมไม่รับแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีครับ